กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะพี่น้องจ๋า ก็ฟังคำเตือนสักนิดหนึ่งนะคะพี่น้อง คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้แอดมินจะมาสรุปในแนวทางฮานอยชุดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋า ก็มาเข้ามาหลายงวดอยู่นะคะพี่น้อง ไปรับชมกันเลยจ้า หกศูนย์หลุดนะคะพี่น้องจ๋า สี่หกก็หลุดนะคะพี่น้อง หนึ่งหกก็หลุดนะคะวิ่งมานะคะหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ห้าสามนะคะมาตรงๆนะคะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะห้าสามตรงๆเลยนะคะ ศูนย์สี่ก็หลุดไปนะคะหนึ่งเจ็ดก็หลุดไปนะคะมาตัววิ่งหนึ่งตัวเดียวนะคะพี่น้องจ๋าสรุปเข้ามาหนึ่งคู่นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า ซูมก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องจ๋า วันที่ สามสิบ เดือนสี่ ปีหกสิบสี่นะคะแนวทางฮานอย ชุด หนึ่งนะคะเม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋าเม็ดเดียวจริงๆนะคะพี่น้อง แนวทางตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะบวกลบคูณหารแล้วจะเท่ากับเอ่อหกนะคะพี่น้องจ๋า เด่นหกนะคะเด่น วิ่ง วิ่งสี่วิ่งห้านะคะพี่น้อง เรามารูดหกกันนะคะ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะพี่น้องจ๋าทุกอย่างต้องไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นหกเก้า หกสอง หกหก แล้วก็หกศูนย์นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ฝากช่องเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสาวโซ่นะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะพี่น้อง ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า